เชื่อหรือไม่สิ่งมีชีวิตตัวน้อยเหล่านี้มีกุญแจสำคัญมาให้กับผิวของคุณ นี่คือนวัตกรรมความงามรูปแบบใหม่ที่ได้รับการการันตีโดยนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์การเกษตรของประเทศเกาหลีใต้ว่าสารสกัดจากพิษผึ้งหรือที่เรียกว่า Bee Venom และมี Acti Hexapeptide H ซึ่งเป็นสารประกอบของโปรตีนขนาดเล็กอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญด้วยอนุภาคที่มีขนาดเล็กเหล่านี้จึงเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงชั้นผิวได้อย่างลึกซึ้งช่วยในการชะลออายุผิวแห่งวัยช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนของผิวให้คงความกระชับเต่งตึงสดใสเปล่งปลั่งอยู่เสมอเสมือนการโบท็อกจากธรรมชาติโดยแท้จริงให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เคราติโนไซต์ที่ทำหน้าที่ป้องกันแบคทีเรียซึ่งทำให้ลดการเกิดสิวป้องกันการสูญเสียน้ำและผิวแห้งเสียจากแสงแดดอีกด้วย Sweetie Bee เซรั่มทางเลือกใหม่ที่ได้รับการยอมรับและถูกใช้อย่างแพร่หลายจากเหล่าเซเลบริตี้คนดังสาว สองพัน ปีอย่างเคสมิดเดิลตัน วินเนตแพรโชคาเมล่าปาร์เกอร์โบ วิกตอเรียเบคแฮมซึ่งทำให้พวกเธอยังสวยและก็แลดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ให้คุณได้สัมผัสผิวหน้าเต่งตึงเด้งดึงสวยใสกันในราคาเบาๆซื้อหนึ่งขวดแปดร้อยเก้าสิบบาทซื้อสองขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สาม จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ